ความชัดระดับ HD
ผมเลยบอกเลยว่าชัดตาแตกนี่เวลาเราขับรถดูนะฮะเราก็สามารถที่จะดูทั้งภาพทั้งเสียงนะฮะแล้วก็แถมถ้าเราอยากจะเปิดแผนที่เราก็สามารถจะเปิดได้
คมมาก เวลาจะติดกล้อง 360 องศาเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้วัดกันแค่ว่าราคา แต่มันวัดกันที่ฝีมือ
ครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ออปติกและ Data System นะฮะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมตัวแทนย่านบางกะปินะฮะชื่อร้านว่า AutoLiftTech นะครับดูซิว่าเขาทำธุรกิจเนี่ยธุรกิจเขามีอะไรบ้างนะฮะแล้วเขาประสบความสำเร็จอย่างไรทำไมถึงเลือก Data System และ Optic Film เราไปสัมผัสกันครับ ครับสวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับคุณนัทครับ
คุณต้นCarzaaนะฮะ
ครับ
แห่ง AutoLiftTech ครับผม
ครับผม
วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของคุณต้นฮะว่าคุณต้นมีธุรกิจทำอะไรบ้างครับตอนนี้
ครับ ก็ตรงนี้เขาเรียกว่า AutoLiftTech นะครับคุณนัทตรงนี้ก็คือ
ครับ
Concept ก็คือประดับยนต์ครบวงจรก็จะมีหลากหลาย
ครับ
ในส่วนของงานที่ทำนะครับก็งานหลักๆก็จะมีทั้งเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับจอ
ครับ
Android นะครับกล้องบันทึกภาพนะครับ
ครับ ครับ
ที่เราเก่งๆก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้านี่เราน่าจะขายเยอะที่สุดแล้ว
โอ้ครับผม
มีตัวแทนทั่วประเทศ
ทุกๆยี่ห้อเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับมีมากกว่าน่าจะมี 80 รุ่นรถยนต์
ครับผม
นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกล้อง 360 องศา
โอ้ครับผม
ซึ่งเรามั่นใจใช้ของ Data System
โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับคุณนัทแล้วก็อีกงานหนึ่งแล้วกันก็จะเป็นฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น
ครับ
ATL
ครับผม
ก็จะเป็นงานของ Car Detailing งานของการเคลือบ ฟิล์มกันรอยรถยนต์นะครับแล้วก็งานของเคลือบแก้วแล้วก็ฟิล์มกรองแสงนะครับ
โอ้นี่ถือว่า one stop service เลยนะครับผม
ครบวงจรครับที่นี่นะฮะ
ครับผม แล้ววันนี้ผมเห็นอาผามีอะไรโชว์เราบ้างฮะ
ก็ต้องบอกว่าที่นี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง Data System ของคุณนัทนะครับก็
ครับผม ครับผม
คันนี้ก็เข้ามาติดตั้งในส่วนของทั้งจอ Android แล้วก็ตัวกล้องรอบคันนะครับซึ่งตอนนี้ตัวนี้จะเป็นเซตที่กล้องพร้อมจอ
ครับ ครับผม
ซึ่งมันจะให้ความละเอียดสูงเป็นจอ
ครับ
AMOLED ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นแรมที่มีสเปคที่สูงที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็กล้องเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกล้องที่มีความชัดระดับ
ครับผมเขาต้องตอนนี้ครับผม
HD
ผมเลยบอกเลยว่าชัดตาแตก
คมมาก สามารถทัชที่จอได้เลย
โอ้ครับผมครับ
นะครับแล้วก็สามารถเลือกมุมต่างๆได้เลย ที่สำคัญเวลากลางคืน
ครับ
ถ้าเป็นกล้องรุ่นเก่าๆหรือรุ่นทั่วไปความชัดแสงเราจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเป็นกล้องของทางคุณนัทตัวนี้ผมรับประกันได้เลยว่า
ครับผม
ความสว่างในตอนกลางคืนยิ่งช่วยได้มาก
อืม
นะครับ
แล้วเรื่องการเซตค่าอะไรต่างๆยากไหมฮะยุ่งยากไหม
ไม่ยากตัวนี้ติดง่ายแล้วที่สำคัญนะผมบอกเลยว่าเวลาติดของรุ่นของคุณนัทเนี่ยใช้เวลาติดไม่นานเพราะช่างเรามีความชำนาญติดเยอะมาก
ครับผม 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 ฮะ โอ้โหนี่เป็นตัวแทนผมมาหลายปีแล้วครับ
ใช่
ฮะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเวลาตั้งค่าอะไรเนี่ยมุมค่อนข้างเป๊ะมากโดยเฉพาะอย่างเอาผ่านเนี่ยเรามีทางคุณนัทมีตัวที่เป็นตรงรุ่น
ว่าครับ
ไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย
อ่า นี่เป็น OEM เลยฮะครับผม
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นใช้งานง่ายแล้วก็จูนเข้ามาเนี่ยมันตรงภาพไม่มีบิดเบี้ยวนะครับสังเกตดูดีๆเวลาจะติดกล้อง360องศาเนี่ย
นะ ครับ
มันไม่ได้วัดกันแค่ว่าราคา
อืมครับ
แต่มันวัดกันที่ฝีมือในการวางกล้องฝีมือในการ
ครับ
calibrate นะครับเราขึ้นไปดูที่รถเราก็จะเห็นเลยว่ามุมของกล้องมุมของภาพที่ออกมาสมจริงไหมบิดเบี้ยวไหมมีหลอกไหม
ครับ อืม
นะครับอันนี้สำคัญมาก
ครับอืม
นะฮะยังไงนะครับเดี๋ยวให้น้องชายผม
อ่า
พาไปดูที่รถจริงว่ามันดี
อ่า ได้เลยได้เลยครับงั้นต้องเรียนเชิญเลยครับผม
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับผม คุณตั้มครับ
ครับ สวัสดีครับคุณนัทครับ
อยาก อยากให้สาธิต ถึงผลิตภัณฑ์หน่อยฮะว่าตัวนี้มีอะไรดีบ้างฮะ
ได้ครับ
ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ได้ครับ ก่อนอื่นเข้ามาก็คือตัวนี้เป็นจอรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Data System นะครับ
ครับ
เป็นจอตรงรุ่นนะครับ ลงใน Toyota Alphard นะครับ พร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศารุ่น Scion Plus นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือ 1 สเปคค่อนข้างแรงก็คือเป็นตัวที่แรงที่สุดแล้ว RAM 8 นะครับผม
ครับผม
แล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ มีธีมที่เป็นของ Data System เลยนะครับผม นะฮะอย่างฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็น คือเราสามารถแต่งธีมของเราได้เองเลย
อืมครับผม
ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยฮะอย่างผมเลือก
ครับ
Google Map ขึ้นมาเพราะว่าใช้งาน Google Map ในการเดินทางบ่อยนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็มี Netflix รองรับ
สะดวกเลย
Netflix นะฮะ ก็คือดูหนัง
อืม
Entertain นะครับต่างๆนะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ
อืม
หรือว่าจะเป็น Disney Hotstar นะครับ ก็มีครบนะครับ
ครับ
YouTube นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ
อืม อืม
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นตัวกล้องรอบคันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวกล้องรอบคันดีกว่านะครับ
โอ้
นี่ครับผม
โหชัดจริงๆฮะ
มาที่ AutoLiftTech นะครับเราใส่ใจถึงการ calibrate กล้องนะครับ เป็นจุดสำคัญที่สุดนะครับ
อืม
จะสังเกตว่าเส้นต่างๆนะครับ ถ้าเรา ดูนะครับจะตรงมากนะครับ ภาพต่างๆ จะไม่มีการหลอกเลยเดี๋ยวผมลองเปิดไฟเลี้ยวขวาดูนะครับ
อืม
กล้องก็จะตัดมาที่มุมมองด้านขวาแบบนี้นะครับ
ครับ
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ กล้องก็จะตัดมาที่มุมมองด้านซ้ายแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็สามารถ touch screen ที่จอได้โดยตรงเลยนะครับ
อืม
นี่ฮะ แล้วสังเกตว่าโมเดลรถเนี่ยจะเป็น Alphard เลยนะครับ ก็คือตรงรุ่นเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีฟังก์ชันครบถ้วนนะครับ สมมุติว่าเราเปิดประตูนะครับ เปิดประตูรถนะครับ เปิดประตูรถนะครับ นี่ ตัวภาพโมเดลเนี่ยก็จะแสดงสถานะประตูรถด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามมากนะครับ นี่แล้วก็เลือกมุมมองต่างๆได้เลยนะครับ มุมมองด้านซ้าย นี่นะครับ คือเลือกมุมมองได้อีกหลายแบบเลยนะครับ
อืม
ทำให้เรามั่นใจเวลาขับขี่แน่นอนนะครับผม
อืมครับผมแต่ชัดจริงๆนะฮะ
ชัดมากครับลองดูภาพนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะครับ คือแบบ
อืม
เห็น detail ของพื้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็นอกจากได้ฟังก์ชันในการช่วยในการขับขี่แล้วนะครับ ก็ยังมีฟังก์ชันบันทึกภาพด้วยนะครับ สามารถใช้เป็นกล้องเหมือนเป็นกล้องวงจรปิดดีๆเลย ก็คือสามารถบันทึกภาพรถเราว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นรอบทิศทางได้เลย
อืม
นะครับ
อืม
เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับ
ครบทั้งความบันเทิงนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันบน Android นะฮะแล้วก็เรื่องของความปลอดภัย
ใช่ครับ
นะฮะ ผมก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะอย่างนี้
ใช่ครับ
นะครับผม แล้วอยากให้สาธิต อาจจะต้องขอคุณตั้มเนี่ยขับขี่อยู่ท้องถนนเพื่อดูว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับผมนี่ครับผมลองทดสอบถอยรถดูก่อนนะครับ
อ่า
จะสังเกตว่ารอยต่อของภาพนะครับ แล้วก็เส้นนะครับ
นะฮะ
เห็นไหมครับ จะตรงมากเลยนะครับ
อ๋อนี่มีเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยฮะ
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็จะนอกจากโชว์สถานะประตูแล้วก็ตัวเส้นนะครับ
อ๋อครับ
เส้นก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ
อ๋อ ฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชันพิเศษสำหรับ
ใช่ครับ
Data System โดยเฉพาะเลย แต่มันชัดจริงๆนะรุ่นนี้ผมยอมรับเลย
โอ้ ชัดมากครับ
อืม พัฒนามาถึงขนาดนี้ยังคุณตั้ม นี่เวลาเราขับรถดูนะฮะเราก็สามารถที่จะดูทั้งภาพทั้งเสียงนะฮะแล้วก็แถมถ้าเราอยากจะเปิดแผนที่เราก็สามารถจะเปิดได้ นะ เดี๋ยวเรามาดูภาพเรียลไทม์จริงๆนะฮะว่า กล้องรอบคันเราเป็นยังไงนะฮะขอดูหน่อย ดูบรรยากาศซะหน่อย เนี่ยดูบรรยากาศ แต่ผมชอบใจนะฮะตรงรอยต่อของถนนนะฮะ ค่อนข้างจะเป๊ะมากเลยถือว่าสมบูรณ์แบบ นะครับผม รถขนาดใหญ่ๆนี่จำเป็นจริงๆนะครับคุณตั้ม
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่ามันมุมอับๆมันเยอะด้วย
ใช่ครับ
เราไม่สามารถที่จะมองมุมข้างหลังได้เลยเนี่ยการถอยจอดหรือการเข้าซองนะฮะก็รู้สึกจะลำบากนะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ที่เห็นข่าวบ่อยๆเนี่ยนะเวลามีลูกมีหลานอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรามีกล้องตัวเนี้ยก่อนที่เราจะขับรถเนี่ยเราจะได้เพิ่มความมั่นใจไปด้วยครับเราจะได้ดูก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับ
เนี่ยคือประโยชน์ที่แท้จริงเลย
ครับ
แถมบางทีเราเจออุบัติเหตุ ระหว่างเดินทางเราก็จะมีเพื่อน เหมือนเป็นพยานปากเอกให้กับเรานะฮะ
ใช่ครับ
โดยการมีระบบบันทึก ให้เราบันทึกถึงเหตุการณ์ต่างๆณเวลาขับขี่ด้วย ครับผมได้ชมผลงานนะฮะรถของคันนี้เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้จะมาถามความรู้สึกของ ที่นี่ฮะกับคุณตั้มที่หนึ่งว่าทำไมถึงเลือก Product เป็น Data System กับกล้องรอบคันของรถคันนี้ครับ
ครับเพราะว่าตัว Product ของ Data System นะฮะผมก็ได้ติดตั้งมาเป็นเวลานานแล้วก็คือใช้มาเป็นเวลานานแล้วคุณภาพค่อนข้างดีนะครับนอกจากตัวผลิตภัณฑ์แล้วนะครับบริการหลังการขายนะครับคุณนัทคือดูแลดีมากนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ก็คือ Service after service นี่คือสำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าเราติดแล้วจบไปเลยก็คือบริการหลังการขายหรือว่ามีเวลามีซอฟต์แวร์อะไรใหม่ๆมีอะไรเจ๋งๆเนี่ยคุณนัทก็จะเอาเข้ามาอัปเดตให้กับผมตลอดเวลาแล้วผมก็จะส่งต่อให้กับลูกค้านะครับ
เรียกว่าทางนโยบายของ Data System เองเนี่ยก็มีการพัฒนาถึงเทคโนโลยีเพื่อส่งต่อกับทางตัวแทนเพื่อไปพัฒนาให้กับผู้ใช้โดยตรง
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะครับผม
แล้วก็หลังการขายไม่ต้องห่วงเลย อยู่ที่ไหนในประเทศไทยถ้าเกิดมี
ครับผม
อะไรเกิดขึ้นเนี่ยทาง Data System พร้อม support เต็มที่อยู่แล้วครับ
นี่คือนโยบายของทาง Data System อยู่แล้วว่าเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราต้องการให้ผู้ใช้สะดวกสบาย
ครับ
นะสมมติติดตั้งในกรุงเทพเกิดไปเสียที่เชียงใหม่
ครับ ครับ
ก็ฝากทางเชียงใหม่ตัวแทนเชียงใหม่เป็นผู้ดูแลเรา
ได้เลยครับ
นี่คือหนึ่งในนโยบายที่ทางตัวแทนของแต่ละแห่งเนี่ยนะครับผมร่วมมือกันนะฮะช่วยดูแลลูกค้าเพื่อเป็นกลยุทธ์ในการ
ครับ
ทำการตลาด แล้วก็เสริมความมั่นอกมั่นใจให้กับผู้ใช้โดยตรงนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับผม
แล้วก็ warranty ไม่ต้องหายห่วงเลย18 เดือนเต็มๆนะครับ
โอ้ครับผม รุ่นใหม่นะฮะรุ่นใหม่รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่
จากคุณนัทเลย ใช่ครับ Scion AHD นะครับพัดนะครับ
นะก็ฝากความเชื่อมั่นนะฮะตรงนี้แล้วก็พัฒนาไปกับเรานะ Data System
ได้เลยครับทาง
ครับผม
AutoLiftTech แล้วก็ Data System ก็จะทำงานพัฒนาเทคโนโลยีตัวนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ฝากดูแลด้วยครับผม
ได้เลย
ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับนี่ครับคือหนึ่งในตัวแทนของเรานะ
ขอบคุณครับ
AutoLiftTech ซึ่งเป็นตัวแทนของเรายาวนานแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญและช่างก็ค่อนข้างจะชำนาญในการติดตั้ง นะครับผมฝาก ตัวแทนของย่านบางกะปินะครับถ้าอยู่แถวบางกะปิหรือโซนละแวกนี้นะฮะแวะเข้ามาได้เลยครับที่ AutoLiftTech ถ้าลูกค้านะฮะสนใจอยากจะติดนะฮะถ้าไม่อยู่ในละแวกนี้หรือมาที่นี่ไม่สะดวกเราก็จะมีตัวแทนในแต่ละจุดแต่ละจุดลองทักเข้ามาหรือ inbox เข้ามานะสอบถามเราในเพจ Data System ตรงใต้นี้ได้เลยนะครับผม You Drive I Care คุณขับเราดูแลขอบคุณครับ